โอนแล้วนะคะเงินหมื่นเฟส 2 กลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปใครโอนไม่สำเร็จมีเก็บตกอีก 3 รอบค่ะตามที่คณะรัฐมนตรีนะคะมีมติเห็นชอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุโดยภาครัฐจะสนับสนุนเงินจำนวน 10,000 บาทในเฟส 2 ให้กับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปมากกว่า 4 ล้านคนซึ่งเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์นะคะระบบจะแสดงข้อความว่ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุกรุณาตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์ให้สามารถใช้งานได้นะคะและรอรับการโอนเงินในวันที่ 27 มกราคม 2568 นะคะล่าสุดวันที่ 27 มกราคม 2568 มีรายงานว่ารัฐบาลได้เริ่มทยอยโอนเงิน 10,000 บาทในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุเฟส 2 ให้กับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปผ่านบัญชีเงินฝากที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะคะกรณีจ่ายเงินไม่สำเร็จนะคะในครั้งแรกไม่เป็นไรมีจ่ายเงินซ้ำถึง 3 ครั้งค่ะสำหรับกรณีจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จในครั้งแรกนะคะ 27 มกราคม 2568 จะมีการดำเนินการจ่ายเงินซ้ำให้แก่กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวอีก 3 ครั้งเพื่อให้ผู้ได้รับสิทธิ์นี้จำนวน 3 ล้านคนมีโอกาสได้รับเงินสนับสนุนอย่างทั่วถึงนั่นเองครั้งที่ 1 จ่ายเงินวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะผูกกับบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครั้งที่ 2 นะคะจ่ายเงินในวันที่ 28 มีนาให้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ 25 มีนานะคะแล้วก็ครั้งที่ 3 จ่ายเงินในวันที่ 28 เมษายนให้ผูกพร้อมเพย์ให้ทันวันที่ 23 เมษายนด้วยค่ะทางนี้นะคะเมื่อพ้นกำหนดการรีทรายครั้งที่ 3 แล้วกระทรวงการคลังจะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายแล้วนะคะและถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการค่ะเพราะฉะนั้นนะคะลูกหลานนะคะที่มีโอกาสได้รับข้อมูลข่าวสารมากกว่าผู้สูงอายุนะคะรบกวนดูให้ท่านด้วยนะคะหรือว่าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะคะและเมื่อไหร่จะถึงตาเราสักทีนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยค่ะ